ก็ก็มีมีเรื่อยๆนะครับก็แต่ถ้าจะติดต่อเข้ามาอีกก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับคิวยังว่างนะครับ
ครับ ครับผม ว่างเยอะเลยครับ
ขายงานตรงนี้เลยครับก็แล้วแต่คนมองครับเป็นผมสำหรับผมผมเรียกว่าช่วงทำงาน
อือฮึ
ช่วงทำงาน
จริงๆเราไปเจอแฟนคลับเราก็สนุกนะครับสสนุกเราเราไปมอบความสุขให้เขาเขามอบความสุขคืนให้เราอย่างเงี้ยคือทำงานก็ส่วนส่วนทำงานไปอย่างเงี้ยแต่ส่วนอ่าไปจอยกับตรงนั้นน่ะมันมันมีคุณค่ามากกว่าสำหรับผมนะ
ก็ส่วนใหญ่ก็ก็เป็นงานเป็นงานคู่ครับอาจจะมี
อือฮึ ครับมีเดี่ยวบ้าง
มีมีเดี่ยวบ้างประปรายครับ
นิดๆหน่อยๆครับไม่เยอะสามของผมสามงานของผมสามงานที่สุดๆเลยครับ
สามงานสามงานครับ ใช่
เขาเรียกร้องอยู่นะต่างประเทศ
อ่ะมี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 มาแล้วแล้วก็มีติดต่อเขามาอีกครับแต่ว่าก็ติดต่ออย่างที่บอกครับติดต่อเขามาได้อีกนะครับ
อือฮึ ครับ ครับผม
มาที่คู่นี้กันบ้างค่ะสำหรับฟิล์มธนภัทรนะคะแล้วก็หนุ่มแจมรชตะควงคู่กันออกงานช่วงนี้ฮอตมากนะเขาบอกว่าอีเวนต์เนี่ยอย่างต่ำก็คือประมาณวันละสามงานที่ต้องไปออกกันนะคะช่วงนี้ขาขึ้นหรือเปล่าหรืออย่างไรความรู้สึกทั้งคู่เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปฟังค่ะ
ก็ก็มีมีเรื่อยๆนะครับก็แต่ถ้าจะติดต่อเข้ามาอีกก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับคิวยังว่างนะครับ
ครับ ครับผม ว่างเยอะเลยครับ
ขายงานตรงนี้เลยครับก็แล้วแต่คนมองครับเป็นผมสำหรับผมผมเรียกว่าช่วงทำงาน
อือฮึ
ช่วงทำงาน
จริงๆเราไปเจอแฟนคลับเราก็สนุกนะครับสสนุกเราเราไปมอบความสุขให้เขาเขามอบความสุขคืนให้เราอย่างเงี้ยคือทำงานก็ส่วนส่วนทำงานไปอย่างเงี้ยแต่ส่วนอ่าไปจอยกับตรงนั้นน่ะมันมันมีคุณค่ามากกว่าสำหรับผมนะ
ก็ส่วนใหญ่ก็ก็เป็นงานเป็นงานคู่ครับอาจจะมี
อือฮึ ครับมีเดี่ยวบ้าง
มีมีเดี่ยวบ้างประปรายครับ
นิดๆหน่อยๆครับไม่เยอะสามของผมสามงานของผมสามงานที่สุดๆเลยครับ
สามงานสามงานครับ ใช่
เขาเรียกร้องอยู่นะต่างประเทศ
อ่ะมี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 มาแล้วแล้วก็มีติดต่อเขามาอีกครับแต่ว่าก็ติดต่ออย่างที่บอกครับติดต่อเขามาได้อีกนะครับจริงๆมันเป็นเซอร์ไพรส์ที่เราอุบมานานมากแล้วอะเรารู้สึกว่า
อือฮึ ครับ ครับผม
อยากจะปล่อยสักทีอยากจะทำสักทีก็ก็ได้ทำอย่างที่หวังแล้วแล้วก็รู้สึกว่าดีใจมากที่เรามีเวอร์ชัน
ครับ
M มี เอ็ม วี เวอร์ชันของพวกเราแล้วก็ส่วนตัวผมผมรู้สึกว่าดีใจมากเลยที่ได้ร่วมงานกับทางนุนิวเป็นแบบเป็นปลื้มมากเป็นเหมือนเป็นติ่งเขาไปแล้วตอนนี้เป็นติ่งรู้ไปแล้วก็ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ที่เชียร์นะครับที่เชียร์ให้ได้เข้าชิงก็ก็หวังว่าจะมีโอกาสได้เข้าชิงแล้วก็เผื่อจะมีโอกาสได้รางวัลสักรางวัลสองรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านก็ถามว่าเป็น
ใช่ อือฮึ น่ารักเนาะ
masterpiece ไหมก็เป็นผมเรียกว่าเป็นผลงานอีกหนึ่งชิ้นที่ผมตั้งใจทำงานออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ที่จมจมดิ่งไปกับตัวละครมากที่สุดแล้วในในความรู้สึกของตัวเอง
จริงๆตอนนั้นมันเป็นช่วงที่ผัดอ่าจากตอนเวลากำเทพเพิ่งจบเนาะตอนนั้นก็ฟิตหนักเหมือนกันมันก็เลยตอนมาถ่ายเรื่องคุณชายอยู่มันก็
ก็เลยฟิตมาก
ก็เลยฟิตมาก
สุดท้ายแล้วอยากให้ทุกคน
ไปดูกันเยอะ
มาดูกันเยอะๆอยากให้ดูสดเนาะเพราะคือเรตติ้ง feedback ต่างๆมันคือกำลังใจกำลังใจเล็กๆที่มันยิ่งใหญ่มากเวลาที่เราได้อ่านแล้วเราใจมันฟูเรารู้สึกว่าเราอยากพัฒนา
ๆใช่ ใช่ครับ
ผลงานชิ้นต่อๆไปของพวกเราให้มันดีขึ้นน่ะอยากเห็นว่าเฮ้ยคนดูเยอะจริงๆคนชอบจริงๆ
อือฮึ
นะคะก็เรียกได้ว่าตอนนี้ทั้งงานเดี่ยวงานคู่นะก็คือนะอย่างต่ำก็สามงานนะก็ติดต่อมาได้นะตอนนี้คิวก็ยังมีอยู่นะคะก็ฟิล์มก็แซวๆกันไปนะคะติดตามด้วยละกันผลงานของทั้งคู่นะเรียกได้ว่าเป็นเคมีที่ลงตัวมากและผลงานก็ปังมากเลยนะละครคุณชายนั่นเองค่ะ
อืม ฮอตมาก